ปฐมบท มังกรหยก กิมย้งเขียน จำลองพิศนาคะ แปล มังกรหยกเป็นนวนิยายกำลังภายในชิ้นเอกของกิมย้ง นักประพันธ์ชาวฮ่องกง แพร่หลายทุกมุมโลกที่มีชาวจีน และได้รับยกย่องเป็นอมตะวรรณกรรมคลาสสิกจีน ศักดิ์ศรีเทียบเท่าสามก๊ก ซ้องกั๋ง และไซอิ๋ว สำหรับในหมู่ผู้อ่านชาวไทย มังกรหยกคือนิยายกำลังภายในอันดับหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักกว้างขวาง มีแฟนนักอ่านทุกระดับชั้น มังกรหยกภาคหนึ่ง ตำนานวีรบุรุษก๊วยเจ๋งและวีรสตรีอึ้งย้ง ที่เพลิดเพล้วด้วยสีสันตระการตา เจิดจ้ายุทธจักรเกรียงไกร โออาภาคภูมิ หาญกล้าทรนง เยี่ยมยุทธสุดพิสดาร พรั่งพร้อมด้วยเหล่าจอมยุทธผู้กล้า เจ้าของฉายาอันลือลั่น เช่น ภูตบุรพา อึ้งเอี้ยซือ พิษประจิม อาวเอี้ยงหง ยาจกอุดร อั้งชิดกง ราชันทักษิณ อึดเต็งใต้สื่อ และผู้เฒ่าเด็กดื้อ จิวแปะทง ผู้แต่งแต้มสีสันบรรยากาศบูลิ้ม ให้ยิ่งพราวพร่างอลังการ รัชสมัยพระเจ้าซ้องหลีจง พุทธศักราช 1767 ถึง 1807 แห่งราชวงศ์ซ่อง พุทธศักราช 1450 ถึง 1819 แผ่นดินจีนเสื่อมโทรมในทุกด้าน อาณาประชาราษฎร์ยากแค้นลำเค็ญ ขุนนางฉ้อราษฎร์บังหลวง กดขี่ข่มเหงชาวจีนด้วยกันเอง ก๊วยเซาเทียนและเอี้ยทิซิม เพื่อนร่วมน้ำสาบาน ต่อต้านการจับกุม ใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นกบฏของพวกทหารเลว กระทั่งก๊วยเซาเทียนเสียชีวิต เอี้ยทิซิมต้องหลบหนีกระเซาะกระเซิง บ้านเรือนถูกเผาผลาญย่อยยับ หลีเพ้งภรรยาก๊วยเซาเทียน และเปาเสียย้อภรรยาเอี้ยทิซิม พลอยต้องระเหตุไปคนละทิศทาง ขณะที่ทั้งสองกำลังตั้งครรภ์ ก๊วยเจ๋งและมารดาหลีเพ้งระเหเร่ร่อนไปเติบใหญ่ในแผ่นดินมองโก ใต้ร่มใบบุญเจงกิสข่านผู้ยิ่งใหญ่ ขณะที่เอี้ยคังและมารดา เปาเสียย้อได้ดีมีสุขในวังใต้กิมก๊กของชาวแมนจู ทั้งมองโกและแมนจูล้วนเป็นศัตรูผู้รุกรานและต้องการยึดครองแผ่นดินตงง้วนของจีน ก๊วยเจ๋งและเอี้ยคังเติบโตขึ้นท่ามกลางสภาพแวดล้อมและการบ่มเพาะที่ต่างกัน จึงกลายเป็นลูกจีนพ้นทะเลไปคนละแบบ ก๊วยเจ๋งได้รับการสั่งสอนย้ำเตือนจากมารดาตลอดเวลาให้แก้แค้นแทนบิดาและยึดมั่นในจิตวิญญาณจีน จึงยินยอมสะบั้นไมตรีกับพวกมองโกล ก็ไม่ยินยอมทำร้ายแผ่นดินตงง้วนอันเป็นมาตุภูมิ ขณะที่เอี้ยคังหลงไหลในลาภยศสรรเสริญยินยอมรับศัตรูเป็นบิดา กระทั่งยังกล้าย่ำยีบีทาชาวชนเชื้อชาติเดียวกัน อึ้งยงโกเนี้ยน้อยเจ้าปัญญาเลิงล่าฉลาดเฉลียวกระเปรียวด้วยไหวพริบปฏิภาณกลายเป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากของก๊วยเจ๋งเป็นมันสมองและกำลังใจส่งเสริมให้ก๊วยเจ๋งประกอบวีรกรรมพิทักษ์ชาติพิทักษ์คุณธรรม และสะสางบัญชีแค้นได้สมใจ มังกรหยกภาคหนึ่ง อมตะนวนิยายกำลังภายในอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่ประณีตแนบเนียนดังเสื้อสวรรค์ไร้ตะเข็บ เรียบง่ายงดงามสนุกสนานและประทับใจผู้อ่านทุกระดับชั้นระดับความรู้ เป็นแบบฉบับนิยายกำลังภายในที่ยิ่งใหญ่และคลาสสิกตลอดกาล